เด็กชายคนหนึ่ง ชื่อว่าเจมส์ เขามีความฝันที่จะสำรวจและค้นพบสิ่งใหม่ๆ อยู่เสมอ วันหนึ่ง เขาได้พบกับเข็มทิศมหัศจรรย์ที่มีพรายน้ำเขียวเรืองแสง บอกกับเขาว่าไปทางนี้จะนำไปสู่ดินแดนลับแล เมื่อเจมส์เดินทางมาถึงดินแดนลับแล เขาพบกับสัตว์ประหลาดที่เป็นมิตร มันเชิญชวนให้เจมส์เข้าร่วมการผจญภัย และค้นหาบางสิ่งที่ล้ำค่า ความสามารถในการมองเห็นคุณค่าภายในตัวเอง ระหว่างการเดินทาง เจมส์และสัตว์ประหลาดต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทาย แต่ก็ได้เรียนรู้ถึงคุณค่าของมิตรภาพ และการให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เพื่อผ่านปัญหาที่เกิดขึ้น สุดท้ายเจมส์ได้เรียนรู้ว่าการค้นพบคุณค่าภายในไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่ยังเป็นการเพื่อนำมิตรภาพและการให้อภัยให้แก่กัน เมื่อกลับบ้าน เขาก็เข็มทิศมาเพื่อเก็บเป็นที่ระลึก